สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาทำเห็ดชานหมากกันนะคะทุกคน เห็ดชานหมากนี่ก็สีคล้ายๆหมากบนหัวมันส่วนที่โคนมันก็สีขาวๆนะคะ ตอนนี้ไม่มีสีแล้วเป็นสี สีทองนะคะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในน้ำแล้วนะคะ น้ำซุปนะคะ เราก็ใช้แค่หอยนางรมและก็เห็ดกระเทียม ซอสนะคะ ซอสหอยนางรม ปกติบ้านเราจะเรียกว่าหอยนางรมเพราะว่ามันสั้นๆนะคะ จะได้หยิบมาง่าย ๆนะคะทุกคน เดี๋ยวจะชิมกันนะคะทุกคน เห็นไหมล่ะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ ว่างเปล่านะคะทุกคน รสชาติก็จะเหมือนน้ำมันนะคะทุกคน แต่ก็หวานๆนิดหน่อย อร่อยมากเลยนะคะ หาทานยากมากเลยค่ะ ปกติจะขึ้นตามป่านะคะ บางคนที่ไม่ฉีดยาก็จะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ อย่างบ้านเรานี่ก็ขึ้นเยอะทุกปีนะคะทุกคน ลองไปหาทำดูนะคะทุกคน